คุณพี่ท่านไหนนะคะที่กำลังมีปัญหากังวลเรื่องริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อย ผิวไม่เต่งตึงเหมือนเดิมนะคะ หรือกำลังกังวลว่าผิวจะแก่ก่อนวัยหรือเปล่านะคะ คลิปนี้หมอมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะหมอนกนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรวบรวมเทคนิคของการลดอายุผิวค่ะ ทั้งทำให้ริ้วรอยต่างๆดูลดลงนะคะ ผิวกระชับเต่งตึงมากยิ่งขึ้นอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนสามารถที่จะดูแลผิวแล้วก็ทำตามได้ง่าย ๆนะคะ และที่สำคัญเห็นผลจริงไม่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ ที่เราทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมสาวๆในวัย สามสิบถึงสี่สิบ บวกนะคะจำเป็นที่จะต้องดูแลในเรื่องนี้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าคอลลาเจนใต้ผิวเราค่ะ หยุดสร้างตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ มีแต่จะลดลงมากน้อยก็ขึ้นกับการดูแลรักษาสภาพผิวแล้วก็สุขภาพของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยคอลลาเจนเราหยุดสร้างมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะว่ามีปัญหาแน่นอนว่าผิวจะเริ่มหย่อนคล้อยนะคะ ริ้วรอยรอบดวงตา ร่องแก้ม ความหย่อนคล้อยต่างๆ ความดูมีอายุจะเริ่มถามหาพวกเรานะคะ แต่เราสามารถที่จะดูแลได้ค่ะ เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ดื่มน้ำค่ะ เมื่อผิวเราอายุมากขึ้นนะคะ ผิวจะยิ่งแห้งลงค่ะ ขาดน้ำมากยิ่งขึ้น การดื่มน้ำให้ได้วันละ หนึ่งถึงสาม ลิตรนะคะ จะทำให้ผิวเราสดใสเปล่งปลั่งขึ้นชัดเจนนะคะ ข้อสองค่ะ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ ไม่ใช่แค่ทานผักผลไม้หรือหมวดหมู่ใดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ควรจะต้องเน้นตั้งแต่โปรตีนค่ะ โปรตีนจะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมทั้งผักผลไม้ที่มีวิตามินครบหลากสีนะคะ จะทำให้เราได้วิตามินบำรุงผิวที่ครบถ้วนตามไปด้วยนะคะ ข้อสามค่ะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำนะคะ ช่วง สองถึงสาม ทุ่มจะทำให้โกรทฮอร์โมนของเราหลั่งดี ผิวจะดูไม่แก่นะคะ แล้วก็จะทำให้ดูเด็กลงด้วย เป็นเคล็ดลับที่ง่ายมากๆ แล้วทุกคนสามารถที่จะทำตามได้นะคะ ข้อสี่ค่ะ ในเรื่องของการเลเซอร์นะคะ มีเลเซอร์หลายตัวมากที่จะช่วยลดอายุผิวของเราได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น Thermage หรือ Ulthera นะคะ เป็นกลุ่มเครื่องมือที่สามารถที่จะลดอายุผิวได้ ช่วยในเรื่องของผิว firm ยกกระชับได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ดูลดเลือนลงนะคะ สี่ค่ะ ในเรื่องของโบท็อกซ์มีคุณพี่หลายๆท่านถามมาเยอะมากนะคะ ว่าโบท็อกซ์ได้ไหม ได้ค่ะ โบท็อกซ์สามารถที่จะลดเลือนริ้วรอยที่เกิดขึ้นขณะที่เรา action หน้านะคะ เช่นเรายิ้มหัวเราะแล้วมีริ้วรอยตีนกาขึ้น หรือยกหน้าผากนะคะ แล้วมีริ้วรอยบริเวณหน้าผากเกิดขึ้นนะคะ ริ้วรอยพวกนี้ค่ะจะโบท็อกซ์จะสามารถช่วยได้ดีที่สุดเลยนะคะ ข้อที่ หกค่ะ คือเรื่องของฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์เป็นสารเติมเต็มค่ะ เวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะ ไขมันหน้าแก้มเราก็จะลดลง ไขมันบริเวณขมับเรานะคะ ก็จะหายไปนะคะ การเติมฟิลเลอร์ในจุดที่สำคัญสำคัญ จะทำให้เราดูเด็กลงโดยที่ดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูหน้าผิดแปลกไปจากปกตินะคะ ที่สำคัญค่ะ ข้อเจ็ดสิ่งที่สำคัญมากนะคะ คือครีมบำรุงค่ะ ครีมบำรุงสำหรับสาวๆวัยอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่สำคัญมากๆ ไม่นับครีมกันแดดก็จะเป็นครีมกลุ่มชุ่มชื้นค่ะ ชุ่มชื้นจะช่วยเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ริ้วรอยต่างๆดูลดเลือนลง และที่สำคัญนะคะ หากครีมนั้นมีสารที่รวมกลุ่มไฮยาลูรอนที่โมเลกุลเล็กนะคะ ก็จะช่วยลงไป fill ร่องผิวต่างๆ ทำให้ผิวเราดูอวบอิ่มขึ้นเต่งตึงขึ้นทันทีที่ทานนะคะ รวมทั้งถ้ามีสารที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ทำงานออกฤทธิ์คล้ายๆโบท็อกซ์อ่อนๆนะคะ บำรุงต่อเนื่องอยู่ทุกวัน ก็จะทำให้ริ้วรอยต่างๆดูดีขึ้นด้วย แถมช่วยยกกระชับใบหน้าด้วยนะคะ ให้ผิวเราดูกระชับขึ้น firm ขึ้นนะคะ แล้วก็บำรุงต่อเนื่องทุกวันรับรองเลยค่ะว่าทำตามนี้สม่ำเสมอนะคะ เทียบกับคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเองตามนี้นะคะ รับรองว่าผิวเราเด็กกว่าแน่นอนค่ะ